เอาแล้วอิชิอิไปคุม บี จี ปทุมยูไนเต็ดเนาะ มีโอกาสที่จะเอาผลงานกระแทกหน้านะครับ ใครที่ อ่า รู้สึกว่า เฮ้ย อิชิอิมันไม่ใช่ว่ะ ทำทีมรู้สึกแบบมันดูไม่มีอนาคต มีโอกาสกับสโมสรใหญ่อีกทีมหนึ่งที่เป็นรองบุรีรัมย์มาตลอดนะครับ แต่ทีนี้ ไม่ต้องคอยไปถาม ไม่ต้องรอฟังคำสั่ง คุยกับบอร์ด ซึ่งพร้อมอยู่แล้ว อืม เขาหาโค้ชมานานแล้ว โค้ชที่จะวางโครงสร้างระยะยาวได้ แล้วก็มีงบ ในการที่จะให้เอานักเตะ ต่างชาติมาผสมผสานกับนักบอลไทย นักบอลไทยก็อย่างที่เห็นครับ บี จี มีเยอะมาก ทีนี้แล้วก็ อืม สมุทรปราการซิตี้ในเวอร์ชั่นแบบเงินช่ำๆ อืม แฟนบอลแบบตุมๆ บึมบั่มบึมบั่ม ไทยลีกสนุกพอๆกับทีมชาติไทยเลยตอนนี้ เพราะคนมันจะมาเชียร์อิชิอิไง นึกออกไหม ไม่ใช่แค่คนปทุมนะ แต่คนที่อยู่ในละแวกนั้นอ่ะ อืม มีเยอะครับ ที่เป็นแฟนคลับของอิชิอิที่อยากเห็นสไตล์ของอิชิอิแบบที่ทำคาชิมะอัตเลอร์ อันนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ฟุตบอลไทยเนาะ มันมีคนสงสัยแหละว่าถ้าอิชิอิมีเวลาถ้าอิชิอิทำต่อจะเป็นยังไง อ่ะ สำหรับทีมชาติไม่ใช่ก็ กับสโมสรก่อน แล้วดูซิว่าถ้าทำสโมสรแล้วเอาผลงานตอกหน้าเขาให้เนี่ย จะมีโอกาสกับทีมชาติไทยอีกไหม ถ้าแฟนบอลรู้สึกแบบนี่ไงผลงานบุรีรัมย์ก็เคยทำมาแล้ว แล้วถ้าทำ บี จี สู้กับบุรีรัมย์ได้ และสามารถสู้กับ ทีมในทวีปเอเชียได้ โอ้โห นึกภาพไม่ออกครับ แล้วแกเก่งอยู่แล้วในการทำทีมที่เป็นรอง ให้สู้ได้ เหมือนตอนที่ทำ คาชิมะแอตเลอร์ สู้นัดชิงกับรีมาดริด กราบเรียน บอร์ดของ บี จี นะครับ อย่าเร่ง อย่ารีบ นอกจากผลงานมันแพ้ติดกันจริงๆ ดูแล้วไปไม่ไหวอย่างเงี้ย ให้เวลาแกทำงาน อยากเห็นครับ เชื่อว่า บี จี อาจจะเป็นจุดตัดจุดเปลี่ยนทำให้ แบบ สร้างมูลค่าทุกอย่างขึ้นมาได้ใหม่ เนี่ยเดี๋ยวรอดูกระแส สวัสดีครับ